สบายดีทุกคน นอกในไทยลาวสวัสดีครับ โอ้คือฮ้อนแดดเลยพี่น้อง นี่ครับผมเดินทางมาจาก สีคิ้วครับนี่คือถนนหมายเลข24ถนนที่เคยสร้างไว้เมื่อปี 2513 นะครับผม แล้วก็มาขยาย ถนนในช่วงปี 2556 ถนนเส้นนี้ก็เรียกชื่อเดิมก็คือ ถนนโชคชัยเดชอุดมครับ ที่ก่อสร้างขึ้นมา ตั้งแต่ปี 2513 โอ้ยโดนเติบพี่ดอก บ่าวลาวบ้านได้เกิดดอกช่วง 2513 โอ้ บ่าวลาวเพิ่งมาเกิด25นะครับ ถนนเส้นนี้แตะกอนนี่เป็น2เลนครับเป็นสวนเลน แต่มาขยายช่วง 2565 โอ้ย56ครับ มาขยายเป็น4เลนช่วง 2556 นะครับเริ่มก่อสร้างแรกๆก็คือ โชคชัยเดชอุดม แล้วก็มาขยายตัวช่วงในปี 2556 ก่อสร้าง ช่วงปี 2513 ครับ ถนนโชคชัยเดชอุดม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหมายเลข24น่าจะขยายอีกเบื้องเนี่ย เบื้องข้างทางเขากำลังเคลียร์พื้นที่ครับน่าจะเป็นข้างละ4เลนหมดแล้วพี่น้อง น่าจะเคลียร์ น่าจะเฮ็ดทางใหม่แหละครับเริ่มแล้วเริ่มเคลียร์ออกข้างทางนี่คือเป็นการเคลียร์พื้นที่ครับ คิดว่าเฮ็ดเป็น8เลนแหละครับ ข้างละ4เลน พาพี่น้องเดินทางต่อไปครับผม ชมบรรยากาศ ถนนหมายเลข24ครับ นี่ครับ คือว่าเคลียร์พื้นที่ไปหลายเติบแล้วสิเฮ็ดเป็น ขยายออกเป็น8เลนพี่น้อง เคลียร์ พื้นที่ยาวมาแล้วฮอด โอ้สงสัยสิฮอดโชคไส้พุ่นล่ะพี่น้อง หรือสิยาวกว่านั้นบ่รู้เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับ โอ้ย แดดจ้าครับ แถวนี้ก็ทำไร่ทำสวน ไร่มันไร่อ้อย ถือว่าวิวก็ สวยงามครับ ถนนก็ดีอยู่เลยบ่มีหลุมบ่มีบ่อแตะกอนนี่มานี่หลุมบ่อหลาย เดี๋ยวนี้แล่นสะดวกครับ ใส่เวลาแป๊บเดียวไปอุบล นี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆครับพี่น้อง เป็นสวนเป็นไฮ ธรรมศาสตร์ ดีอยู่ได้นี่ โอ้ ปลูกมันตัวนั้น แถวเลย โอ้เส้นนี้กับวิวงามเหมือนกันพี่น้อง ทางดีแล้วก็วิวดีวิวงาม เป็นไรของชาวบ้านเนาะ เบิ่งไปน้ำกับแบบเพิ่นไปน้ำ เบิ่งไปแล้วกับเพิ่นตาดีพี่น้องเอ้ยคุณนะ อุ้ย เบิ่งทีล่ะ มีแต่ไฮมันเข้าเจ้า กวางขวาง วิวสองวิวข้างทางครับพี่น้องครับ นี่กำลังไถนา ฝนกะสิฮอดหน้าฝนแล้วเนาะ โอ้ นี่ล่ะครับ ธรรมศาสตร์ข้างทางวิวข้างทาง สวนเช่าไร่เช่าสวนเช่าหน้า มีหอดโรงงานผลโอ้ยหลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับ ถึงโชคชัยแล้วพี่น้อง นี่คือ แยกปักธงไส้เนาะ ว่าแมนโศกไส้ ว่าผิดพี่น้องครับ มีไส้คือกัน นี่คือ304จะออกไปทางขวานะครับออกไปทางวังน้ำเขียวออกไปทางปราจีนได้ครับ ไปทางภาคตะวันออกได้นะครับเส้นนี้ นี่คือ เส้นทางซ้ายนี่คือเขาตัวเมืองโคราชครับ เดินทางต่อไปครับผม นี่ครับงานกำลังแถวนี้ก็ เลยแยก ปักธงชัยมากกับเป็นกะงานไอ้ขยายเส้นทางแหละครับ ก็แสดงว่าเขาสิขยายยาวไปหอดพุ่นละสีคิวนะครับ ขยายเป็น8เลน จาก4เลนเป็น8เลนครับนี่ขยายแล้ว โอ้เฮ็ดสะพานพร้อมบ่ เฮ็ดสะพานพร้อม สะพานยูเทิร์นบ่ สะพานยูเทิร์นรถ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีดี บรรยากาศข้างทาง โอ้บัดนี้ล่ะคือสิได้แบบ ขับมวนกว่าเก่าล่ะพี่น้อง ขยายเป็น8เลนล่ะ มันน่าจะเป็นทางขนานนำบ่หรือจังได บ่ทันหูเนาะรอมันแดวบ่ได้ เป็นคอนกรีตเลยได้อัดคอนกรีตเลยสิ พี่น้อง เสริมคอนกรีตเลย แล้วก็ลาดยางทับอีกที่นึง สุดยอดการพัฒนาครับขยับขยายไปเรื่อยครับ ไม่มีวันสิ้นสุด เมืองไทย เมืองที่กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ครับขยายแบบ ถนนคอนกรีตหมดเลย เปลี่ยนจากเดิมครับเดิมๆเป็นถนนลาดยางครับ เปลี่ยนมาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กครับพี่น้อง อลังการแหละที่นี่ ขยายขยับขยาย นี่เขาก็มาถึงออกจาก แยกปากธงชัยนิดเดียวครับบ่ไกลประมาณ4-5 โลก็ฮอด หรือ6-7 โลนี่ละ ประมาณนี้แหละฮอด อำเภอโชคชัยพี่น้อง นี่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา แต่ว่า8เลนนี่บ่ฮู้ว่าสิขยายฮอดไสเดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่งต่อไปครับ แถวนี้โรงงานก็หลายเด้ โอ้ยางดีเลยบานนี่เฮ็ดแบบยางดีเลย คอนกรีตเสริมเหล็กยางดีครับหนาพร้อม เครื่องล้อรถ10 ล้อว่างันนี่จอดสูงเครื่องล้อรถ10 ล้อเลยครับ <coughs> ทางคอนกรีต นี่เห็นบ่เขาสิใส่เครื่องจักร ยางแบบรถ นี่ยางดีเลยพี่น้องโอ้จะเขาเอิ้นรถหยัง อุปกรณ์เขาครบครับ การสร้างถนนหนทางผู้รับเหมานี่ต้องอุปกรณ์ครบเด้ มีการเซ็นสัญญา ระยะจักปีจักเดือน ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางต่อครับ นี่ถึงแยกโชคชัยแหละพี่น้อง ถึงแยกโชคชัยแล้วนี่เป็นอำเภอซื้อได้นี่ ขนาดอำเภอยังก็เจริญขนาดนี้แหละ อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมาโอ้แต่ก่อนหันลิ้นบ่เป็นเลยพี่น้อง ผมมาอยู่ไทยนี่มัน สมัยนั้น มีอายเพิ่นพาสอนเนาะ นี่แยกโศกไส้ครับ เลี้ยวซ้ายกับไปนครราชสีมา เลี้ยวขวากับเขาตัวอำเภอโศกไส้อันนี้ว่าแม่นตัวอำเภอได้นี่นอกอำเภอครับ เป็นแยกซื้อแยกเขาตัวเมือง รถอหย่างรถเจาะบ่ ใหญ่ใช่ โอ้รถเจาะ เจาะเสา เฮ็ดเป็นหลุม ครับโครงการถนน8 เลนว่าหันกะทิฮอดอยู่ช่วง โชคชัยเนาะ เลยโชคชัยมาแล้วก็ยังบ่ทันมีโครงการอยู่ครับ ถือว่าดีอีกอย่างหนึ่งคือว่า จากโชคชัยไปสีคิ้วก็ไกลเติบได้พี่น้องเพราะมันสิ30-40 โลพุ่นบ่ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินทางชม ไปเรื่อยๆครับผม เอาละครับบ่าวลาวมาหอด ประโคนไส้ละพี่น้อง ประโคนไส้ ทาง เลี้ยวสามารถไปทาง จังหวัดสระแก้วได้เนาะครับเนาะ แต่บ่าวลาวสิขอโตเขาปั๊มก่อนครับ นี่คือ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวเขาปั๊มก่อนเนาะ ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับ สบายดีสวัสดีครับ